Ulanzi Thailand วันนี้นะครับจะมานำเสนออุปกรณ์ใหม่อีกแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับในยุคนี้การใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพและวิดีโอเนี่ยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้สามารถใช้ทำสื่อทำคอนเทนต์เนี่ยได้อย่างสบายเลย และด้วยที่ว่ามือถือมันพัฒนาไปไกล แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันยังไม่เหมือนกล้องซะทีเดียวคือเรื่องของการจับถือ ergonomic เนี่ยมันยังแบบยังไม่ได้ดีไซน์เหมือนกล้องที่มี grip มีอะไรเงี้ยให้จับได้ถนัดมากยิ่งขึ้น หรือปุ่มชัตเตอร์ต่างๆ ทาง Ulanzi ก็เล็งเห็นนะครับว่าคนใช้สมาร์ทโฟนทำสื่อมากยิ่งขึ้น ก็เลยผลิตอุปกรณ์แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ออกมาหลายรุ่นแล้วครับ เจ้าตัวนี้เขาเรียก grip นะครับ Cap Grip เจ้า Cap Grip เนี่ยมีหน้าที่ช่วยให้การจับถือสมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพและวิดีโอเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เวลาถือถ่ายเนี่ยจับได้เหมือนกล้องมากยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆเนี่ยอุปกรณ์นี้ออกมาหลายตัวนะของ Ulanzi ตัวที่ดังๆเลยก็ตัวเนี้ย CG01 อย่างที่บอกก็คือจับได้มั่นคงขึ้นต่อ hot shoe ต่ออะไรเวลาเราทำคอนเทนต์การถือถ่ายเนี่ยถือได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเวลากดถ่ายหรือภาพหรือวิดีโอเราไม่ต้องมานั่งทัชหน้าจอละเรากดที่ชัตเตอร์ได้เลย ก่อนหน้านี้ก็จะออกรุ่นนี้มา CG02 CG01 เป็นกระจก CG02 อัปเกรดมาตรงนี้เป็นไฟสำหรับเพื่อให้ภาพสว่างมากขึ้น ทีนี้ในปี 2024 เนี่ย Ulanzi ได้ออกตัวใหม่มา เจ้าตัวนี้ MA35 ถามว่าแตกต่างจาก 2 ตัวนั้นยังไง จริง ๆ แล้วฟีเจอร์หลักๆยังเหมือนกัน แต่เนื่องด้วยยุคนี้การถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งเดี๋ยวนี้คนนิยมถ่ายเป็นแนวตั้งมากยิ่งขึ้น ทีนี้ไอการจับแนวตั้งบางทีเนี่ยจับอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถนัดถูกไหมทีนี้ Ulanzi ได้ออกตัว MA35 มาเพื่อมาตอบโจทย์ตรงนี้เลย สามารถถ่ายภาพได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน โดยใช้เป็น grip อย่างเงี้ยเหมือนเดิม ซึ่งตัว CG มันทำไม่ได้นะเวลาถ่ายแนวตั้งเราต้องทำมืออย่างงี้พอตัวรุ่นเดิมเนี่ยเวลาเราใส่ grip เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับแนวนอนเนี้ยไม่มีปัญหาการถ่าย แต่เวลาแนวตั้งเราต้องพลิกข้อมือเงี้ยซึ่งถือนานก็จะปวดข้อมือได้ Ulanzi ได้ออกตัวนี้มา MA35 หน้าตาจะแปลกหน่อยจะแตกต่างจากทั้ง CG01 และ 02 เลย ถ้าเราดูเนี่ยหน้าตาจะแตกต่างนิดนึงมันจะดูแบบแปลกๆนะถามว่าตัวเนี้ยเพิ่มอะไรมาคืออย่างแรกเลยนะครับการยึดจับมือถือเนี่ยจะเป็น 2 รูปแบบ ถ้าเราใช้ iPhone ที่มีระบบ MagSafe เนี่ยเราสามารถแปะได้เลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นวางดูดปั๊บใส่ได้เลย ตรงนี้ง่ายกลับกันแหละคนที่ใช้มือถือรุ่นเก่าที่ไม่มี MagSafe ทำยังไง ตรงเนี้ยทาง Ulanzi ก็จะทำเป็นตัว grip ขึ้นมาให้ ก็คือถ้าเรายังใช้เป็นมือถือรุ่นเก่าๆอยู่ เราสามารถใส่แบบ grip เหมือนเดิมได้ ใส่แบบนี้ก็จะเหมือนกับ CG0102 แต่ทีเนี้ยถามว่ามันทำแนวตั้งมันทำยังไงล่ะทำอย่างนี้ครับ บิดคุณแค่บิดเลยเนี่ย คุณบิดคุณถ่ายแนวนอนอยู่ปุ๊บคุณอยากถ่ายแนวตั้งคุณบิดแล้วคุณถือถ่ายอย่างนี้ได้เลย ทีนี้ไอการถือถ่ายดูแนวตั้งปกติต้องถืออย่างนี้ถือมือเดียวมันก็ลำบากถือบางทีต้องถือ2มืออย่างนี้แต่ไอการใช้เจ้าตัว MA35 เนี่ยจะง่ายขึ้นครับและเราไม่ต้องทัชหน้าจอละเพราะมันจะมีรีโมทบลูทูธเหมือน CG01 เนี่ยเวลาคุณถือถ่าย คุณแพนเข้าแพนออก เนี่ย การใช้งานง่ายขึ้นนะสะดวกสบายตัวนี้เป็นแม่เหล็ก MagSafe ใช้ iPhone อยู่แล้วเนี่ยสะดวกเลยไม่ต้องทำอะไรวางแปะปุ๊บใช้งานได้เลย ตัวนี้มีรีโมทบลูทูธให้ด้วยระยะทำการ 15 เมตร เหมือน 2 ตัวนี้เลยนะครับผมช่อง cold shoe มีมาให้ นะครับนอกจากนั้นตรงด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวผมลอกพลาสติกออกตรงนี้เวลาเราถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ยใช้กล้องหลังนะต้องการถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ยคุณสามารถมองเห็นหน้าจอจากกระจกนี้ได้ก็คือง่ายๆว่าคุณใช้กล้องหลังถ่ายได้เลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนไม่รู้นะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยกล้องหลังกับกล้องหน้าประสิทธิภาพแตกต่างกันเยอะมากหนึ่งเลยเนี่ยถ้ามันยังไม่ใช่มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยกล้องหน้าไม่ auto focus นะกล้องหลัง auto focus ให้เพราะฉะนั้นภาพที่ได้เนี่ยแตกต่างกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือก็ตามทีนี้ไอการถ่ายอย่างเงี้ยด้วยกล้องหลังก็จะสะดวกยิ่งขึ้น2ตัวนี้มีอะไรเหมือนกันก็คือการจับส่วนตัวนี้ที่ทำไม่ได้คือถ่ายแนวตั้งซึ่งถ้าคุณใช้ตัวรุ่นเก่าอยู่ คุณต้องการเซลฟี่แนวตั้งคุณต้องจับอย่างเงี้ยครับซึ่งมันลำบากนะเนี่ย ลำบากแล้วด้วยตำแหน่งกระจกที่มองเนี่ยมันไม่ได้ตรงกันตัวใหม่เนี่ยเขาเห็นตรงข้อด้อยละว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้แนวตั้งปุ๊บเนี่ยถ้าคุณลงเซลฟี่เนี่ยเฟรมมันจะใกล้เคียงเพราะตำแหน่งกระจกกับตำแหน่งเลนส์มันใกล้เคียงกันเนี่ยคุณสามารถกดถ่ายได้เลยตัวนี้น้ำหนักเบาวัสดุหลักๆจะเป็น PVC นะตัวรีโมทเป็นระบบบลูทูธนะเชื่อมต่อได้ชาร์จผ่าน Type C ตัวรีโมทสามารถชาร์จได้ผ่าน Type C ตัว grip เนี่ยต่างกับตัวเดิมไหมต่างนะเพราะถ้าคุณดูจริงๆระยะห่างเวลาเราจับเนี่ยระยะห่างเนี่ยกับตัว body ตรงเนี้ยมันจะไกลกันเยอะทำให้จับสะดวกยิ่งขึ้นคือง่ายมือเราเข้าไปสุดได้เลย grip จะทำมาดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ถ้าเราดูจริงๆ grip ตัวเนี้ยผมให้ไปดู grip กล้องเลยทำมาใกล้เคียงเลยจับ feeling เนี่ยคือเหมือนกล้องพวก mirrorless APS-C อะไรหรืออะไรเงี้ยทรงประมาณอย่างนั้นเลยนะครับเป็นเว้าแบบกล้องเลยจับง่ายยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังต่อเกลียว1:4ได้ด้วย ต่อขาตั้งได้ใครนะครับที่กำลังหา grip ว่ามาใช้ถ่ายคอนเทนต์บางคนเนี่ยบอกเฮ้ยซื้อทำไมถ้าคุณลองถ่ายคอนเทนต์นานๆเนี่ยไอการจับ grip เนี่ยช่วยได้เยอะนะการปวดเมื่อยลดลงได้เยอะใครกำลังหาอยู่ตัวเนี้ยมาละใช้แนวตั้งได้เป็นกระจกอย่างนี้และที่สำคัญจริงๆตรงเนี้ยด้านหน้ามันเนี่ยครับมันเป็นระบบ MagSafe ด้วยซึ่งไฟของ Ulanzi จะมีไฟบางตัวที่เป็น MagSafe อย่าง LT01 เนี่ยคุณไม่ใช้กระจกคุณต้องการไฟคุณมาแปะตรงนี้ได้เลยเพราะด้านหน้าเนี่ยเป็นแม่เหล็ก MagSafe เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับแม่เหล็กเป็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะสองฝั่งเลยใครหาอยู่เจ้าตัว MA35 ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยตรงยุค 2024 ที่คอนเทนต์แนวตั้งกำลังมานะครับผมสนใจสามารถหาซื้อได้แล้วที่ Ulanzi Thailand ทุกช่องทางเลยหรือตัวแทนจำหน่ายสามารถเข้าไปดูลองอะไรเงี้ยได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม